สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับสำหรับ วิดีโอคลิปนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาเรื่องของการใช้งานเว็บไซต์ khmerseren.com นะครับ จัดทำไว้ในเว็บไซต์ khmerseren.com สำหรับผู้ที่สนใจนะครับเข้าชม ทีนี้นะครับอธิบายก่อนในการเข้าใช้งานนะครับสำหรับคลิปแรกเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงการเข้าออกระบบนะครับ การเปลี่ยนชื่อแสดงผลและเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ URL นะครับหรือที่อยู่ เว็บนะครับของ เว็บไซต์ khmerseren.com นะครับท่านก็สามารถดูได้ตามหน้าจอนะครับที่ผมพิมพ์ไว้ให้นะครับก็คือ www.khmerseren นะครับ .com นะครับ khmer เนี่ยเขียนคือถ้าภาษาอังกฤษออกเสียง Khmer นะแต่ว่า ให้ออกเสียงว่าเป็น Khmer นะครับ khmerseren.com เพราะว่าชื่อประเทศเขมรก็เขียนอย่างนี้นะแต่เวลาออกเสียงเนี่ยออกเป็น Khmer ถัดไปนะครับเรื่องของการเข้าและออกจากระบบนะครับ นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกเนี่ยผมก็จะส่ง username และ password ไปให้นะครับ ดังนั้นเมื่อท่านมี username แล้วก็ password แล้วนะครับก็สามารถใช้ username แล้วก็ password ในการเข้าออกจากระบบได้นะครับ ในการเข้าออกจากระบบเราจะไปที่เมนูนะครับคลิกที่เมนู ซึ่งก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ จะเข้าสู่ระบบเราก็คลิกที่เข้าสู่ระบบเลยครับ พอเข้าสู่ระบบก็เป็นหน้าล็อกอินนะครับเราก็เอารหัสผ่านที่เราได้มานะครับ อันนี้ก็คือสมมติว่าเราได้รหัสผ่านนี้นะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบจะส่งให้นะครับ ก็เป็นการล็อกอินโดยใช้อีเมลแล้วก็ password ที่เราตั้งเองครับสมมติว่าเป็นกรณีนี้ก็เป็น1 2 3 4เนาะสำหรับ ผู้ใช้คนนี้นะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม Submit เลยนะครับ พอเข้าไปในระบบได้เราจะเห็นว่าชื่อเราเนี่ยปรากฏด้านบนนะครับแสดงว่าเราล็อกอินได้ถูกต้องแล้วนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามีชื่อเราปรากฏอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็โลโก้ของเว็บหายไปนะครับ ถัดมานะครับเราสามารถจะจัดการหลายๆอย่างได้นะครับสิ่งที่เราอาจจะต้องจัดการในตอนแรกก็คือ การเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าเปลี่ยนชื่อแสดงผลนะครับ สำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็ชื่อแสดงผลเนี่ยเราก็คลิกที่ปุ่มเมนูนะครับแล้วก็ไปที่ โปรไฟล์ของฉันนะครับ โปรไฟล์ของฉันก็เป็นหน้าที่รวบรวมข้อมูลนะครับใน ที่เรามีอยู่ในเว็บไซต์นะครับแต่ว่าเราจะไปในหน้าโปรไฟล์เนี่ย เราจะไปตรงส่วนแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ คลิกเลยนะครับแก้ไขข้อมูลส่วนตัว พอเข้าไปที่หน้าแก้ไขข้อมูลส่วนตัวแล้วนะครับ ท่านก็จะสามารถแก้ไข password ได้นะครับสมมติว่า จะเปลี่ยนอะไรก็ได้ตามที่ท่านต้องการนะครับแต่สมมติผมก็เปลี่ยนเป็น1 2 เอาใหม่เป็น 1111 แล้วกัน 1111 นะครับ ส่วน display name นะครับ ก็คือเป็นชื่อที่เราจะแสดงอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือชื่อตรงนี้แหละ มันเป็นการตัดส่วนหนึ่งมาจากอีเมล ซึ่งมันอาจจะไม่สื่อความหมายนะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็เปลี่ยนในช่อง display name นะเช่นผมเปลี่ยนชื่อว่าตัวเองว่าวิทยานะครับ เป็นชื่อผมนะครับ พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยสำหรับส่วนนี้ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยท่านต้องกดปุ่ม submit นะครับ submit ก็คือบันทึกนะครับ โอเค user display name field must be at least 6 character นะครับ ก็คือ user display name เนี่ยต้องมีอย่างน้อย 6 ตัวขึ้นไป มันไม่ครบใช่ไหมครับชื่อนี้ ใส่นามสกุลด้วยจะยาวเกินไปไหมเนี่ย สมมติเป็นวิทยา 01 แล้วกันนะครับ เราดูบันทึกได้แล้วนะครับ ก็มันปรากฏอยู่ข้างบนนะครับ คือชื่อที่เราป้อนอยู่ตรงนี้นะครับ รหัสผ่านถ้าเรากดปุ่ม submit ด้วยมันก็เปลี่ยนตามนะครับ แล้วก็มันก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาเรื่องของรูปภาพนะครับ ในเว็บไซต์เราก็มีรูปภาพประจำตัวของผู้เข้าใช้งานนะครับบางทีเขาก็เรียกรูปอวตารใช่ไหมครับ คือรูปแทนตัวเรานั่นแหละ ไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถไปที่ส่วนรูปภาพนะครับ แล้วก็ไปที่เพิ่มรูปประจำตัวนะครับ สามารถเลือกปุ่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูป รูปที่เพิ่มเข้าไปควรจะเป็นรูปที่มีขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพราะว่ามันจะพอดีกับวงกลมที่เราจะ ตัวเว็บไซต์นะมันจะตัดรูปให้เหลือวงกลมพอดีนะครับ สมมติผมเลือกรูปนี้นะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มเข้าไปนะครับ เราก็จะได้รูปประจำตัวของเรานะครับ แล้วก็รูปประจำตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่พอใจก็ลบนะครับ กดปุ่มนี้ลบได้แล้วก็เพิ่มใหม่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเข้าออกจากระบบนะครับ แล้วก็ถ้าท่านจะออกจากระบบนะครับ ก็มี เมนูออกจากระบบนะครับ สามารถคลิกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการกลับมาออกจากระบบคืนแล้ว ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ